สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แนะนำตัวเองกันก่อนนะคะ ชื่อออฟค่ะ จากสยามดนตรียามาฮ่าค่ะ วันนี้นะคะออฟพาทุกท่านมายัง Impact Arena เมืองทองธานีแห่งนี้นะคะ ซึ่งสถานที่นี้นะคะจะเป็นสถานที่ที่ใช้จัดงานคอนเสิร์ต Greenday Live in Bangkok ค่ะ ที่จะมีขึ้นในวันที่ 12 มกราคมนี้นะคะ เบื้องหลังด้านในเขาจะเป็นยังไงกันบ้างออฟว่าเรามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ
Summer has come and passed. The innocent can never last. Wake me up when September
และตอนนี้นะคะเราเข้ามาสู่ด้านในงานแล้วนะคะ ข้างในเนี่ยจะมีการ set up แสงสีเสียงของงานคอนเสิร์ตที่จะมีกันพรุ่งนี้นะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าพี่ๆแจ็คซาวเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างค่ะ เชิญ ค่ะ
Years has gone so fast. Wake me up when September ends. Here comes the rain again, falling from the stars, drenched in my pain again, becoming who we are.
ค่ะ สวัสดีค่ะ และข้างๆออฟตอนนี้นะคะ ก็คือพี่ต้อมเติมยศเดชสุภา ท่านผู้บริหารของแจ็คซาวนั่นเองค่ะ เราลองมาคุยกับพี่ต้อมถึงระบบเสียงคร่าวๆที่ใช้ในงานคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้กันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ต้อมระบบเสียงที่ใช้ในงานพรุ่งนี้ค่ะ
จ้า ระบบเสียงที่ใช้ในงานวันพรุ่งนี้สำหรับคอนเสิร์ต Greenday นะครับ เป็น line array ที่ใช้ใน arena เนี่ย
ค่ะ
system ค่อนข้างใหญ่กว่าปกติที่เราเคยทำมาในรอบๆปีทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นจำนวน ลำโพงปริมาณของลำโพงจะถูกนำมาใช้มากกว่าปกตินะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้
scope ค่อนข้างใหญ่
ใหญ่เลยสำหรับ production นี้
แล้วส่วนเรื่องบนเวทีล่ะคะ
เรื่องเครื่องดนตรีบนเวทีเนี่ยทางทีมงานของ Greenday จะนำมาเองทั้งหมดเลย นะฮะตอนนี้หน้าตอนนี้
ค่ะ แต่ระบบ PA โดยรวมทั้งหมดนี่คือแจ็คซาวเป็นคน
ใช่ ระบบเสียงทั้งหมดเนี่ยแจ็คซาวเป็นผู้ support ให้ทั้งหมดครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่ต้อมค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
When September ends. Here comes the rain again.